เชื้อราสามารถทำให้เกิดโรคที่ผิวหนัง กลาก เกลื้อน เชื้อราที่เล็บ เชื้อราที่ผม ฮ่องกงฟุต เชื้อราในปาก การติดโรคเกิดจากการได้รับเชื้อจากการสัมผัส และปัจจัยที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อราที่ผิวหนัง เกิดจากการได้รับเชื้อจากการสัมผัสกับเชื้อรา ผ่านทางพื้นดิน การสัมผัสโดยตรงกับสัตว์ หรือผ่านทางขนของสัตว์ที่เป็นพาหะ รวมกับสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมของผิวหนังของผู้ติดเชื้อเช่นผิวหนังที่มีบาดแผล หรือผิวหนังที่เปื่อยยุ่ยจากความอับชื้น โรคผิวหนังเชื้อราสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายในตำแหน่งที่มีเหงื่อออกมาก อับชื้น การระบายอากาศไม่ค่อยดี โรคเชื้อราจะพบได้ทั่วไปขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อรา อุณหภูมิ ความชื้นของอากาศ สุขภาพอนามัย ปกติเราจะพบเชื้อราได้ตามสิ่งแวดล้อม หากมีปัจจัยในการติดเชื้อพร้อม เช่นมีการรับเชื้อและผิวหนังมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ก็จะทำให้มีการติดเชื้อราขึ้น
ในโรคเชื้อราที่ผิวหนังนะคะ เราสามารถแบ่งได้เป็นโรคเชื้อราที่ผิวหนังที่ติดในที่ผิวหนังที่ชั้นตื้นนะคะ ชั้นตื้นก็คือในกลุ่มผิวหนังที่เป็นชั้นคลี่คลายที่อยู่ที่ผิวๆของเรา กับเชื้อราในกลุ่มที่เป็นติดผิวหนังชั้นลึกนะคะ ลงมาก็จะเป็นกลุ่มชั้นหนังแท้หรือว่าเป็นเชื้อเอ่อที่ติดในชั้นไขมันใต้ผิวหนังของเรานะคะ กลุ่มเชื้อราที่พบบ่อยจริงๆเนี่ยที่เราพบกันบ่อยๆเลยก็คือเป็นกลุ่มเชื้อราชนิดตื้นนะคะ อาจจะเคยได้ยินกันมาก็จะเป็นพวกโรคกลากโรคเกลื้อนนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มโรคยีสต์ทั้งหลายพวกยีสต์แคนดิดานะคะ แต่ละชนิดเนี่ยลักษณะก็จะมีลักษณะเฉพาะของมันที่ที่ในผิวหนังที่เราจะเห็นได้ชัด อย่างในรูปแรกนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นกลุ่มเชื้อราโรคกลากนะคะ การสังเกตเชื้อรานะคะที่ผิวหนังเนี่ยถ้าอย่างลักษณะเป็นโรคเกลื้อนนะคะ โรคเกลื้อนก็มีลักษณะเด่นก็คือเป็นวงขอบเขตชัด โดยที่ขุยหรือว่าสะเก็ดเนี่ยก็มักจะอยู่ที่ขอบนะคะ อาจจะมีขอบแดงได้ พวกนี้ก็เป็นได้ทั่วตัวตั้งแต่หัวจนเท้าเลย ส่วนโรคเกลื้อนเนี่ยถ้าเราจะสังเกตส่วนใหญ่จะเป็นการที่สีผิวเปลี่ยนแปลง เป็นวงๆสีขาวๆ หรือว่าบางครั้งเป็นสีคล้ำขึ้นอยู่บริเวณหน้าอกหรือว่าหลังนะคะ แล้วก็ส่วนเชื้อที่เป็นเชื้อแคนดิดาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพบจุดเด่นเนี่ยคือพบตามซอกพับต่างๆ แล้วก็พบบริเวณที่รักแร้ขาหนีบหรือว่าใต้ราวนมอย่างเงี้ยได้ แล้วก็จะเป็นจุดแดงๆที่กระจายกระจายอยู่ตามซอกพับค่ะ
ราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ไม่ใช่ทั้งพืช สัตว์ แบคทีเรีย ไวรัส หรือโปรโตซัว ราแบ่งเป็นสามกลุ่ม คือราชนิดที่มีเซลล์เดียวเรียกว่ายีสต์ ราชนิดที่มีหลายเซลล์เรียกว่าโมลด์ ซึ่งมีลักษณะเป็นเส้น และราชนิดที่เรียกว่าเห็ด
ปกติแล้วเนี่ยค่ะเชื้อราที่ผิวหนังนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะมีอาการคันมีเป็นลักษณะผื่นแต่ว่าพอส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะแกะเกาอะไรแล้วมันจะเกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ เช่นการติดเชื้อพวกแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรียเนี่ยก็จะอันตราย เพราะว่ามันสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้เหมือนกัน ก็จะทำให้เกิดภาวะที่เป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดที่รุนแรงได้ค่ะ การรักษาเชื้อราที่ผิวหนังนะคะ ก็มีทั้งแบบการใช้ยาทาและก็การใช้ยากิน ใช้ยารับประทาน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเชื้อราที่ผิวหนังก็สามารถรักษาได้ด้วยการใช้ยาทานะคะ ยกเว้นในบางกรณี เช่น การติดเชื้อราที่ศีรษะ เส้นผม และก็ที่เล็บ พวกนี้จะต้องใช้ยารับประทานถึงจะหายขาด ในกลุ่มคนบางคนที่รักสัตว์ เช่นเลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมวอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ ปกติแล้วจริงๆไม่แนะนำให้เลี้ยง เพราะว่าสุนัขหรือแมวพวกนี้บางครั้งเนี่ยมันจะมีเชื้อราที่ตัวมัน แต่ว่าไม่ได้ก่อให้เกิดผื่นในตัวมัน เราไปคลุกคลีบางทีมันน่ารัก เราไปคลุกคลีอะไรกับมันบ่อยๆเนี่ย บางทีเราติดเชื้อราจากมันมา แล้วมันก็ขึ้นผื่นที่คน แล้วก็เชื้อราที่มาจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะทำให้เกิดการอักเสบที่รุนแรงมากกว่าจากคนติดคนด้วยกัน เพราะฉะนั้นปกติเนี่ยหมอก็จะไม่ค่อยแนะนำว่าเออจะให้เลี้ยงสุนัขที่จะเอาเข้าไปเลี้ยงในห้องนอนเนี่ยค่ะ ให้หลีกเลี่ยงไปนะคะ
การป้องกันการติดเชื้อราทำได้ด้วยการรักษาสุขภาพอนามัยพื้นฐานตามสุขบัญญัติแห่งชาติ เพื่อให้มีร่างกายแข็งแรง เพราะการติดเชื้อรามักเกิดในคนที่มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต่ำ วิธีการรักษาคือการรักษาความสะอาดร่างกาย ไม่ให้มีบริเวณที่เปียก ชื้น รักษาเท้าไม่ให้เปียกชื้น รักษาความสะอาด มือ เท้า เมื่อต้องสัมผัสดินหรือน้ำสกปรก รักษาความสะอาดเครื่องใช้ของส่วนตัว ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ไม่คลุกคลีกับผู้ติดเชื้อรา เมื่อมีเพศสัมพันธ์ต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง ควรใช้ยาต่างๆที่แพทย์แนะนำให้ถูกต้อง ครบถ้วนไม่ขาดยา และพบแพทย์ตามนัดเสมอ